Part 1แรงรักในเงาเมือง นิวยอร์กยามค่ำคืนเต็มไปด้วยเสียงไซเรน และแสงไฟระยิบระยับ รถแท็กซี่สีเหลืองแล่นสวนกันเหมือนเส้นเลือดของเมืองไม่เคยหลับ กลางความวุ่นวายนั้นมีหญิงสาวชาวอินเดียวัยเพียง 20 เดินเร็วไปตามถนน ชื่อของเธอคือมีรา เธอเป็นแม่บ้านในคอนโดหรูย่านแมนฮัตตัน กลิ่นน้ำหอมราคาแพงของเจ้านายยังติดอยู่บนเสื้อเธอ ในมือของเธอยังถือซองเงินสดจากงานทำความสะอาดประจำวัน แต่สายตาเธอกลับมองหาใครบางคนในความมืด เธอเดินเลี้ยวเข้าซอยแคบหลังอาคารสำนักงาน ที่นั่นมีรถเบนซ์สีดำจอดอยู่โดยไม่มีป้ายทะเบียนหน้า กระจกฝั่งคนขับรถลงช้าๆ ชายคนหนึ่งอยู่ในนั้นใส่สูทสีเทาเข้มใบหน้าคม แต่แฝงความเย็นชา เขาชื่ออีธานมิลเลอร์ นักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ผู้ทรงอิทธิพลในเมือง ทุกคนรู้ว่าเขาแต่งงานแล้ว และมีลูกสองคน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังหลงรักแม่บ้านวัย 20 จากอินเดีย มีราขึ้นรถโดยไม่พูดอะไร ภายในรถอบอวลด้วยกลิ่นควันซิการ์และน้ำหอมผู้ชาย เสียงเครื่องยนต์เบาแต่แรงสั่นสะเทือนใต้เบาะทำให้หัวใจเธอเต้นแรง อีธานมองเธอผ่านกระจกหลัง เธอกลัวเหรอเขาถามเสียงเรียบ ไม่ค่ะแต่ฉันไม่อยากให้ใครเห็นเราอีก อีธานยิ้มมุมปากดวงตาเขาเต็มไปด้วยประกายลึกลับ รถเคลื่อนออกจากเมืองผ่านถนนที่ไฟส่องสว่างไม่ทั่ว ทิวตึกค่อยๆถูกแทนที่ด้วยความมืดของย่านชานเมือง มีรากอดแขนตัวเองแน่นเพราะอากาศเย็น เธอไม่เข้าใจว่าทำไมคืนนี้อีธานถึงพาเธอมาที่นี่ ฉันอยากให้เธอเห็นบางอย่างเขาพูดขณะขับผ่านป้ายเตือนเขตก่อสร้าง บางอย่างที่เกี่ยวกับเรา ไม่นานนักรถก็หยุดหน้าบ้านไม้หลังใหญ่ริมทะเลสาบ คลื่นกระทบฝั่งดังเบาๆแต่ลมหนาวกลับแรงจนเธอต้องหลบหลังเขา อีธานเปิดประตูบ้านและเปิดไฟ ห้องภายในประดับด้วยภาพวาดและขวดไวน์เรียงราย กลิ่นไม้เก่าผสมไวน์แดงทำให้บรรยากาศทั้งอบอุ่นและน่าหวาดระแวง ที่นี่คือบ้านพักส่วนตัวของฉันเขาพูด ไม่มีใครรู้ว่าฉันมาที่นี่กับเธอ มีรารู้สึกถึงแรงดึงดูดที่เธอไม่ควรยอมรับ แต่เธอก็ปล่อยให้เขากอดเธอแน่นขึ้น หัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกมา เธอรู้ว่าเขาเป็นคนมีอำนาจ และเธอเป็นเพียงแม่บ้านธรรมดา แต่ความสัมพันธ์ต้องห้ามนี้ทำให้เธอรู้สึกเหมือนคนมีค่า อย่างน้อยก็ในช่วงเวลาที่อยู่ในอ้อมแขนของเขา หลายสัปดาห์ต่อมามีรากลับมาที่บ้านนั้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอรู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนไปในสายตาอีธาน เขาไม่อบอุ่นเหมือนเดิม โทรศัพท์ของเขามีสายเข้าตลอดเวลา บางครั้งเขาออกไปคุยข้างนอกนานเป็นชั่วโมง เธอเริ่มสงสัยว่ามีบางอย่างซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มเย็นๆของเขา คืนหนึ่งขณะที่เธอกำลังจัดเตียงในห้องชั้นบน เธอได้ยินเสียงกระซิบจากโทรศัพท์ของเขาที่วางไว้บนโต๊ะ เสียงผู้หญิงพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ถ้านายไม่เลิกกับเด็กคนนั้นฉันจะบอกทุกคน มีราชงักมือเธอสั่นจนผ้าปูที่นอนหลุดจากมือ เสียงหัวใจเธอดังแข่งกับเสียงลมภายนอกหน้าต่าง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น และเห็นชื่อที่โชว์บนหน้าจอ แอนนา มิลเลอร์ ชื่อของภรรยาอีธาน ความเย็นเฉียบแผ่ซ่านทั่วร่างเธอ เธอรู้ทันทีว่าทุกอย่างกำลังจะพัง เธอพยายามวางโทรศัพท์กลับแต่เสียงบันไดดังขึ้น อีธานเดินเข้ามาดวงตาเขาคมกล้าเหมือนจับได้ทันที เธอแอบฟังฉันใช่ไหม เสียงเขาแข็ง ไม่ค่ะฉันแค่จัดเตียง อีธานเดินเข้ามาใกล้จนมีราถอยหลังชนผนัง เขายกมือแตะคางเธอเบาๆแต่แรงพอให้รู้สึกถึงอำนาจ เธอไม่ควรรู้เรื่องพวกนี้ เธอมองเข้าไปในดวงตาเขา และเห็นบางอย่างที่ต่างไป ไม่ใช่ความรักแต่เป็นความกลัว เขาเดินออกจากห้องทิ้งเธอไว้กับความเงียบ มีราหายใจทีรู้ว่า เธอต้องหนีจากความสัมพันธ์นี้ให้ได้ แต่หัวใจของเธอกลับไม่ยอมฟังเหตุผล เช้าวันต่อมาเธอกลับไปทำงานในคอนโดตามปกติ แต่ระหว่างที่เธอกำลังเช็ดกระจกเธอเห็นอีธานเดินคุยกับชายแปลกหน้าในชุดสูทดำ ชายคนนั้นมีรอยสักรูปงูที่คอ พวกเขากระซิบกันด้วยน้ำเสียงร้อนรน และอีธานส่งซองเอกสารบางอย่างให้ชายคนนั้น ก่อนจะหันมาเห็นเธอ ดวงตาเขาเย็นจนทำให้เธอต้องรีบหลบเข้ามุม เธอรู้แล้วว่าอีธานไม่ใช่แค่ชายที่นอกใจภรรยา เขากำลังซ่อนความลับที่อันตรายกว่านั้น ในคืนนั้นมีรากลับไปที่ห้องเช่าขนาดเล็กในควีน เสียงรถไฟใต้ดินดังลอดหน้าต่าง เธอนั่งกอดเข่ามองภาพตัวเองในกระจกเก่า น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว เธอเริ่มคิดว่าเธออาจจะกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป โทรศัพท์ของเธอสั่นขึ้น ข้อความจากเบอร์ไม่รู้จักปรากฏบนหน้าจอ เธอไม่รู้ว่าผู้ชายคนนั้นทำอะไรไว้บ้าง ถ้าอยากมีชีวิตอยู่อย่ากลับไปหาเขาอีก มีรามองข้อความนั้นด้วยหัวใจเต้นแรง เธอเงยหน้ามองนาฬิกา เที่ยงคืนตรง แต่ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักและเย็นเหมือนเสียงจากคนที่เธอไม่อยากพบที่สุดในโลก เธอหายใจไม่ทั่วท้อง มือสั่นจนโทรศัพท์เกือบหล่น เสียงนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แรงกว่าเดิม มีราเปิดประตูฉันรู้ว่าเธออยู่ในนั้น เป็นเสียงของอีธานมิลเลอร์ และในเงาสะท้อนบนกระจกหลังประตู มีรามองเห็นบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ข้างหลังเขา ร่างสีดำที่ถือบางอย่างวาวแสงในมือ แล้วทุกอย่างก็ตัดเข้าสู่ความมืดสนิท Part 2เงาในประตู เสียงเคาะประตูดังสะท้อนในห้องเช่าขนาดเล็กของมีรา หัวใจเธอเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เธอยืนนิ่งอยู่หลังประตูมือสั่นเทา เสียงของอีธานดังซ้ำอีกครั้ง มีราเปิดประตู น้ำเสียงเขาไม่เหมือนเดิม มันเย็นชาและแข็งกร้าว มีรากลั้นหายใจเธอค่อยๆถอยหลังอย่างเงียบที่สุด แต่พื้นไม้เก่ากลับส่งเสียงเอียดจนเธอสะดุ้ง เงาที่อยู่ใต้ประตูขยับเหมือนมีใครเดินวนอยู่ตรงนั้น แล้วเงานั้นก็หายไป มีรารอฟังอีกครู่หนึ่งแต่ไม่มีเสียงใดตามมา เธอรวบรวมความกล้าเปิดม่านหน้าต่างแง้มมองออกไป ถนนเปียกฝนสะท้อนแสงไฟจากเสาไฟสีส้ม รถเบนซ์สีดำของอีธานจอดอยู่ตรงข้ามอาคาร แต่ตอนนี้ที่นั่งคนขับว่างเปล่า ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น มีราคว้าโทรศัพท์พยายามโทรหาตำรวจ แต่สัญญาณกลับขาดหาย เธอเหลือบเห็นข้อความเก่าจากเบอร์ลึกลับบนหน้าจอ เขาไม่ใช่คนที่เธอคิดไว้ เธอกดอ่านข้อความอีกครั้ง และรู้สึกหนาวเย็นแผ่ซ่านทั่วร่าง เธอปิดไฟทั้งห้องแล้วนั่งกอดเขาบนพื้น เสียงฝนกระทบกระจกดังเหมือนเสียงฝีเท้า คืนนั้นเธอไม่ได้นอนเลย รุ่งเช้าแสงแดดลอดผ่านม่านเข้ามาในห้อง มีราตัดสินใจไปที่คอนโดของอีธาน เธออยากรู้ว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้น เมื่อถึงที่นั่นรปภ.หน้าตึกมองเธอด้วยสีหน้าสับสน คุณมาหาใครครับ เขาถาม คุณมิลเลอร์ค่ะเขาอยู่ไหม รปภ.ส่ายหน้า เขาไม่มาที่นี่3 วันแล้วครับ3 วันทั้งที่เมื่อคืนเขายังอยู่หน้าห้องของเธอ มีรารู้สึกเหมือนโลกหมุน เธอพยายามขอให้รปภ.ตรวจกล้องวงจรปิด ภาพจากกล้องคืนก่อนแสดงให้เห็นเพียงรถสีดำคันหนึ่งจอดอยู่ แต่ไม่มีใครออกมาจากรถเลย เธอขอให้ย้อนภาพช้าๆ ในช่วงเวลาหนึ่งมีเงารูปร่างคนขยับอยู่ด้านหลังรถ มันดูไม่ใช่เงาของอีธาน รูปร่างนั้นผอมสูง และถือบางสิ่งที่สะท้อนแสง มีรากลืนน้ำลายรู้ว่าบางอย่างผิดปกติ เธอเดินออกจากตึกและโทรหาเพื่อนชื่อลีลา ลีลาเป็นแม่บ้านที่ทำงานในตึกเดียวกัน ลีลาเธอเคยเห็นคนที่ตามอีธานไหม ลีลาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบ มีคนแปลกๆมาถามหาเขาเมื่อวานเขามีรอยสักรูปงู มีราชงักเธอจำได้ว่าชายคนนั้นคือคนเดียวกับที่เห็นอีธานคุยด้วย คืนนั้นมีรากลับไปที่ห้องด้วยความหวาดระแวง เธอล็อกประตูสองชั้นปิดม่านแน่น แต่ก่อนจะดับไฟเธอเห็นจดหมายเสียบอยู่ใต้ประตู ซองสีน้ำตาลไม่มีชื่อผู้ส่ง เธอเปิดออกด้วยมือสั่นภายในมีเพียงภาพถ่ายขาวดำ ในภาพเป็นเธอกับอีธานยืนอยู่หน้าบ้านริมทะเลสาบ แต่ภาพนั้นถ่ายจากมุมที่เธอไม่รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้น ด้านหลังภาพมีข้อความเขียนด้วยหมึกสีแดง เธอจะเป็นคนต่อไป มีราตกใจจนภาพร่วงจากมือ เธอถอยหลังชนโต๊ะและเสียงจานตกแตกดังสนั่น เธอคว้าโทรศัพท์โทรหาลีลาอีกครั้ง ลีลาช่วยฉันทีมีคนตามฉัน แต่ปลายสายกลับมีเพียงเสียงหายใจเบาๆ แล้วเสียงชายคนหนึ่งพูดขึ้น เธอไม่ควรโทรมาหาใครมีรา เธอแทบทำโทรศัพท์หล่นจากมือ เสียงนั้นไม่ใช่ของอีธาน และไม่ใช่ของคนที่เธอรู้จัก เธอรีบหนีออกจากห้องลงบันไดไปยังถนน ฝนตกอีกครั้งลมแรงจนเสื้อเปียกชุ่ม มีราวิ่งไปจนถึงร้านอาหารอินเดียเล็กๆ ที่เธอเคยทำงาน เจ้าของร้านชื่อมาดามปริติ หญิงวัยกลางคนที่เคยเอ็นดูเธอเหมือนลูกสาว มีราลูกเป็นอะไรหน้าเธอซีดมาก มีราพูดเสียงสั่น มีคนตามฉันพวกเขารู้เรื่องฉันกับอีธาน มาดามปริติรีบพาเธอเข้าไปในครัว กลิ่นเครื่องเทศแรงจนแสบจมูกแต่กลับให้ความรู้สึกปลอดภัยชั่วคราว ฟังฉันดีๆ มีรามาดามพูด เมื่อหลายปีก่อนฉันเคยรู้จักชายชื่ออีธานมิลเลอร์ มีรามองเธอด้วยความตกใจ เขาเคยเป็นลูกค้าร้านนี้ และเขาไม่ใช่คนธรรมดา มาดามปริติเว้นจังหวะเธอมองรอบๆเหมือนกลัวมีใครแอบฟัง เขาเคยพาเด็กสาวอีกคนมาที่นี่เธอชื่ออัญชิตา แต่วันหนึ่งเธอหายไปไม่มีใครเจอศพของเธอเลย เลือดในกายมีราชงัก เธอรู้สึกขนลุกไปทั่วตัว เขาฆ่าเธอหรือคะ มาดามปริติส่ายหน้า ไม่มีใครพิสูจน์ได้แต่หลังจากนั้น ไม่นานอีธานก็ซื้อบ้านหลังเดียวกับที่เธอเคยไป บ้านริมทะเลสาบ มีรารู้ทันทีว่าบ้านนั้นซ่อนความลับบางอย่าง เธอตัดสินใจกลับไปที่นั่นอีกครั้งแม้จะกลัวจนแทบเดินไม่ไหว คืนนั้นเธอนั่งรถไฟไปยังชานเมือง ฝนยังคงตกเหมือนเดิมเสียงลมหวีดหวิวลอดเข้ามาทางหน้าต่าง บ้านหลังนั้นอยู่เงียบงันกลางความมืด ไฟในบ้านไม่เปิดแต่ประตูไม่ได้ล็อก เธอผลักเข้าไปช้าๆเสียงประตูไม้ดังเอียด กลิ่นอับของความชื้น และกลิ่นสนิมจางๆลอยมาแต่จมูก เธอเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ แสงส่องไปทั่วห้องนั่งเล่นที่เต็มไปด้วยฝุ่น บนโต๊ะยังมีแก้วไวน์สองใบวางอยู่ หนึ่งในนั้นมีคราบลิปสติกสีชมพูอ่อน มีราจำได้ว่านั่นคือของเธอเอง แต่บนแก้วอีกใบมีรอยนิ้วมือเลอะเป็นทาง เธอก้มดูใกล้ๆ และเห็นคราบสีเข้มเหมือนเลือดแห้ง เธอถอยหลังช้าๆ เสียงพื้นไม้ดังใต้เท้า จู่ๆเสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นจากชั้นบน เสียงเรียกเข้าเดียวกับของอีธาน เธอเดินขึ้นไปอย่างระวังมือสั่นจนแทบถือไฟฉายไม่อยู่ ประตูห้องนอนเปิดแง้ม เสียงโทรศัพท์ดังอยู่บนเตียง หน้าจอแสดงชื่อแอนนามิลเลอร์ ภรรยาของเขาโทรมาในเวลาตี 1พอดี มีราตัดสินใจกดรับสาย แต่ปลายสายกลับมีเพียงเสียงหัวเราะแผ่วเบา เสียงนั้นไม่ใช่ของผู้หญิง มันเป็นเสียงของผู้ชายที่เธอไม่เคยได้ยินมาก่อน เธอกลับมาที่นี่จริงๆสินะมีรา เธอแข็งค้างรู้สึกว่ามีใครอยู่ข้างหลัง เธอค่อยๆหันไปและเห็นประตูตู้เสื้อผ้าเปิดแง้ม ในเงามืดนั้นมีร่างหนึ่งยืนอยู่เงียบๆ มือของมันถือมีดสะท้อนแสงไฟจากโทรศัพท์ และก่อนที่เธอจะกรีดร้องเสียงฝีเท้าอีกคู่ก็ดังมาจากชั้นล่าง เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างน่าขนลุก เสียงของอีธานมิลเลอร์ มีราอย่าเชื่อใครทั้งนั้น เขาตะโกนขึ้นมา แต่ช้าเกินไป ร่างในตู้เสื้อผ้าขยับเข้าหาเธอ แสงไฟดับวูบและเสียงเดียวที่เหลืออยู่ คือเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่หายไปในความมืด Part 3 คืนแห่งความจริง เสียงกรีดร้องของมีราดังก้องทั่วบ้านริมทะเลสาบ แสงไฟจากโทรศัพท์ดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท กลิ่นสนิมจากมีดและกลิ่นฝุ่นในอากาศตีขึ้นจมูก เธอพยายามคลานหนีมือสั่นเทา และหัวใจเต้นแรงจนแทบขาดใจ เสียงฝีเท้าหนักๆเดินวนอยู่รอบตัว มันไม่ใช่แค่เสียงของอีธานอีกต่อไป มีเสียงอีกเสียงหนึ่งหนักกว่าเย็นกว่า ร่างในตู้เสื้อผ้าเริ่มขยับ เงาดำเคลื่อนตัวออกมาช้าๆเหมือนกำลังยืดร่างในความมืด มีรักรีบลุกขึ้นวิ่งไปทางประตู แต่ประตูห้องถูกล็อกจากด้านนอก เธอเคาะสุดแรงอีธานช่วยฉันด้วย เสียงเขาตะโกนตอบจากชั้นล่างอย่าขยับมันอยู่ข้างในกับเธอ เธอหันกลับไปมองเห็นเพียงเงาร่างสูงใหญ่ถือมีดในมือ ปลายมีดสะท้อนแสงวาบจากหน้าต่าง มีราคว้าขวดแก้วบนโต๊ะปาใส่ร่างนั้นเต็มแรง เสียงกระจกแตกดังสนั่นแต่เงานั้นยังคงเดินเข้ามาเรื่อยๆ เสียงฝีเท้าอีธานดังขึ้นบนบันได เขาถือปืนในมือน้ำเสียงสั่นอย่าทำอะไรเธอ ร่างในเงาหยุดนิ่ง มีรากลั้นหายใจอยู่ระหว่างทั้งสองคน อีธานจ้องไปที่เงาดำนั้นและพูดชื่อหนึ่งออกมาช้าๆ ลูคัส ชื่อที่มีราไม่เคยได้ยินมาก่อน ชายร่างดำหัวเราะเบาๆเสียงนั้นเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดนายก็ยอมพูดชื่อฉัน อีธานกัดฟันแน่นปืนในมือสั่น ฉันเตือนแล้วอย่ายุ่งกับเธอ เหมือนที่นายเตือนฉันตอนนั้นเสียงลูคัสตอบ ตอนที่นายฆ่าอัญชิตาแล้วโยนความผิดให้ฉัน มีราชงักหัวใจแทบหยุดเต้น เธอมองหน้าอีธานด้วยความตกใจ อะไรนะเขาพูดเรื่องอะไร อีธานหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและเสียใจ มันไม่ใช่อย่างนั้นมีราฟังฉันก่อน แต่ลูคัสก้าวเข้ามาอีกก้าวมีดในมือแวววาว เขาโกหกเธอรู้ไหมอัญชิตาคือแฟนของฉัน เขาใช้เธอเหมือนที่ใช้ฉัน แล้วเมื่อเธอเริ่มรู้ความจริงเขาก็ฆ่าเธอทิ้ง มีราถอยหลังจนชนกำแพง เสียงฝนข้างนอกดังขึ้นอีกครั้งลมแรงพัดหน้าต่างเปิดกระแทก แสงฟ้าผ่าแวบผ่านห้อง ในเสี้ยววินาทีนั้นเธอเห็นคราบเลือดบนพื้นเป็นทางยาว อีธานชี้ปืนใส่ลูคัสหยุดนะ แต่ลูคัสหัวเราะเยาะนายจะยิงอีกเหรอเหมือนที่เคยทำ มีรามองทั้งสองคนแล้วรีบวิ่งผ่านช่องแคบข้างตู้เสื้อผ้า เธอผลักประตูห้องน้ำเข้าไปล็อกจากข้างใน เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด เธอกรีดร้องแล้วปิดปากตัวเอง เสียงฝีเท้าวิ่งผ่านประตูดังชัดเจน มีราก้มมองพื้นพบคราบเลือดไหลซึมผ่านรอยแตกของไม้ เธอกลั้นใจเปิดหน้าต่างห้องน้ำที่แคบพอให้เธอเล็ดลอดออกไป อากาศข้างนอกเย็นเฉียบจนแสบผิว เสียงฟ้าร้องสะท้อนเหนือทะเลสาบ เธอกระโดดลงพื้นหญ้าแล้ววิ่งไปสุดแรง รองเท้าเปียกชุ่มโคลนติดเต็มขา แต่เธอไม่กล้าหยุด เสียงใครบางคนตะโกนตามหลังมีร่ากลับมา เธอไม่รู้ว่าเป็นเสียงของใคร เธอวิ่งไปจนถึงกระท่อมไม้เล็กๆใกล้ขอบน้ำ ภายในมีไฟสลัวจากเทียนที่ยังจุดอยู่ เธอผลักประตูเข้าไปกลิ่นน้ำมันและควันไฟตีจมูก บนโต๊ะมีแฟ้มเอกสารกองหนึ่ง เธอเปิดดูพบภาพถ่ายหญิงสาวหลายคน ทุกคนดูอายุใกล้เคียงกับเธอ และทุกคนมีชื่อเขียนกำกับ ชื่อสุดท้ายในแฟ้มคือมีราดัส เธอตัวชามือสั่นจนแฟ้มหลุดจากมือ เสียงฝีเท้าดังเข้ามาไกล เธอหยิบมีดพกที่วางอยู่บนโต๊ะไว้ในมือ ประตูเปิดออกอย่างแรงอีธานยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าเขามีเลือดเปื้อนตรงแก้มเสื้อขาดเป็นรอย มีราเธอต้องเชื่อฉันลูคัสมันโรคจิต เขาฆ่าผู้หญิงพวกนั้นทั้งหมด มีรามองหน้าเขาแล้วส่ายหัว แต่ในแฟ้มนี้มีชื่อฉันทำไมล่ะ อีธานนิ่งไปสีหน้าเขาเปลี่ยนเป็นแข็งทื่อ เสียงก้าวเท้าดังอีกครั้งจากด้านหลังบ้าน อีธานรีบจับแขนเธอไปจากที่นี่ก่อน แต่ก่อนที่เขาจะพูดจบกระจกหน้าต่างแตกกระจาย ลูคัสพุ่งเข้ามามีดในมือสะบัดจนแสงไฟกระเด็น ทั้งสามคนล้มลงกับพื้น เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง มีรากรีดร้องและรีบคลานหนีไปหลังโต๊ะ เธอเห็นเลือดหยดลงพื้นทีละหยด แต่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร อีธานผลักตัวลูคัสออกแล้วคว้ามือมีรา หนีไปมีราวิ่งไปที่รถ เธอวิ่งออกจากบ้านฝ่าฝนเสียงฟ้าผ่าดังลั่น เธอมองเห็นรถเบนซ์จอดอยู่ใกล้ริมถนน แต่เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไปเธอกลับเห็นบางสิ่งอยู่บนเบาะหลัง กระเป๋าเดินทางสีเทาเปิดอ้า ภายในเต็มไปด้วยเอกสารรูปถ่ายและกล่องไม้เล็กๆ เธอเปิดกล่องนั้นพบสร้อยคอของอัญชิตา และภาพถ่ายของหญิงสาวอีกคน บนหลังภาพเขียนว่าอย่าทำให้เขารู้ว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ มีรารู้ทันทีว่ามันไม่ใช่เอกสารธรรมดา มันคือหลักฐาน เธอหันกลับไปมองบ้าน ไฟในบ้านดับสนิทเหลือเพียงแสงฟ้าผ่าที่ฉายภาพเงาคนสองคนต่อสู้กัน เสียงปืนดังขึ้นอีกสองนัด แล้วทุกอย่างก็เงียบ มีราหายใจหอบเธอเริ่มสั่น แต่ก่อนที่เธอจะสตาร์ทรถเสียงประตูฝั่งผู้โดยสารก็เปิดออก อีธานนั่งลงข้างเธอใบหน้าเปื้อนเลือดแต่ยังมีลมหายใจ เราไม่มีเวลาแล้วมีราเราต้องหนี เธอถามเสียงสั่น ลูคัสล่ะเขาอยู่ไหน อีธานไม่ตอบเขามองไปที่กล่องไม้บนตักเธอ เธอไม่ควรเห็นสิ่งนั้น เพราะมันจะทำให้เธอรู้ทุกอย่าง มีราขยับตัวถอยห่าง ทุกอย่างเกี่ยวกับอะไรอีธาน เขาเงียบไปครู่หนึ่งก่อนพูดช้าๆ เกี่ยวกับความตายของเธอเอง เสียงฟ้าผ่าดังขึ้นพร้อมกับรถเคลื่อนออกจากพื้นที่ น้ำฝนสาดกระจกหน้าอย่างรุนแรง มีร่ามองเขาด้วยสายตาหวาดกลัวสุดขีด อีธานหันไปข้างนอกสีหน้าหนักแน่นเหมือนคนที่ตัดสินใจบางอย่างแล้ว เธอเอื้อมมือจะเปิดประตูหนี แต่เขากดล็อกอัตโนมัติไว้ทั้งหมด มันสายไปแล้วมีร่าเขาพูดเสียงเบา ตอนนี้เธอรู้มากเกินไป รถพุ่งเข้าไปในความมืดของถนนเปียกฝน และในกระจกหลังเธอมองเห็นแสงไฟอีกคันหนึ่งตามมาอย่างใกล้ชิด ราวกับเงาที่ไม่ยอมปล่อยเธอไปอีกเลย Part 4ความลับสุดท้ายในเงานิวยอร์ก เสียงเครื่องยนต์คำรามก้องกลางฝนที่ตกกระหน่ำบนถนนชานเมือง รถเบนซ์สีดำของอีธานแล่นฝ่าความมืดราวกับปีศาจหนีจากขุมนรก มีราจับพวงมาลัยแน่นมือเธอสั่นจนข้อนิ้วขาวซีด เขานั่งข้างๆเธอใบหน้าเปื้อนเลือดแต่สายตาเย็นเยียบ อีธานหยุดรถเธอตะโกน เขาไม่ตอบเพียงมองกระจกหลัง ไฟหน้ารถอีกคันยังคงตามมาในระยะห่างคงที่ นั่นใครเธอถามเสียงสั่น ลูคัสมันยังไม่ตายเขาตอบเสียงต่ำ มีรากัดริมฝีปากจนเลือดซึม เสียงยางเสียดสีกับพื้นเปียกดังแหลมจนขนลุก เธอหันมองเขาอีกครั้งดวงตาอีธานแดงก่ำเหมือนคนไม่ได้สติ นายจะทำอะไรกับฉัน เขายิ้มจางๆ ฉันกำลังจะปกป้องเธอ รถคันนั้นเร่งความเร็วตามมา มีราหยิบโทรศัพท์จะโทรหาตำรวจ แต่เขาคว้ามือเธอไว้แน่น อย่าโทรมันไร้ประโยชน์ ทั้งหมดนี้มันเรื่องบ้าอะไรอีธาน เขาหันมามองเธอดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพราะเธอเหมือนเธอคนนั้นเกินไป อัญชิตาเธอถาม เขาพยักหน้าเบาๆน้ำเสียงแทบกระซิบ เธอไม่รู้หรอกว่าความจริงมันเริ่มต้นยังไง รถข้างหลังเริ่มบีบแตรยาว ไฟหน้ากระพริบทีเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง อีธานหักพวงมาลัยเข้าเส้นทางลูกรังข้างป่า มีรากรีดร้องเสียงยางบดหินกระเด็นใส่กระจกดังปัง ไฟหน้ารถอีกคันส่องเข้ามาในกระจกหลัง และเธอเห็นหน้าคนขับชัดเจนในเสี้ยววินาที ไม่ใช่ลูคัสแต่เป็นผู้หญิง ใบหน้าเหมือนใครบางคนที่เธอคุ้นตา หญิงคนนั้นคือแอนนามิลเลอร์ภรรยาของอีธาน ไม่นะ มีราพูดเบาๆ เธอคือคนขับรถคันนั้น อีธานหันมามองกระแทกเบรกอย่างแรงจนรถหมุน เสียงยางเสียดพื้นดังลั่นกลางความมืด รถของแอนนาเฉียดพวกเขาไป และพุ่งชนต้นไม้ใหญ่ข้างทาง เสียงระเบิดดังสะเทือนทั่วป่า แสงไฟสีส้มลุกวาบขึ้นในความมืด มีรากรีดร้องมือปิดหูแน่น อีธานเปิดประตูลงจากรถฝ่าฝนวิ่งไปทางซากรถ อย่าไปเธอตะโกน แต่เขาไม่ฟัง มีราลงจากรถตามกลิ่นควัน และน้ำมันตีเข้าจมูกจนแสบ เธอมองเห็นอีธานดึงประตูรถพังออก ภายในเต็มไปด้วยไฟและเศษกระจก แต่ไม่มีร่างของแอนนาอยู่ในนั้น มีเพียงเบาะไหม้และภาพถ่ายที่ตกอยู่บนพื้น เธอเก็บขึ้นมาดูภาพนั้นคือรูปของเธอกับอีธานในบ้านริมทะเลสาบ อีธานมองภาพนั้นสีหน้าซีดเผือด ใครถ่ายภาพนี้ มีราถามเสียงสั่น เขามองเธอช้าๆ เธอรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงเจอเธอที่นิวยอร์ก เพราะฉันต้องการคนที่หน้าเหมือนอัญชิตา เธอถอยหลังอย่างไม่เชื่อหู นายหมายความว่ายังไง เธอไม่ใช่เหยื่อแรกของฉัน เขาพูดเสียงเบา และเธอจะไม่ใช่คนสุดท้าย มีราถอยจนเท้าสะดุดก้อนหินเธอล้มลงกลางโคลน อีธานเดินเข้ามาใกล้ดวงตาไร้แวว ฝนตกแรงขึ้นจนเสียงคำพูดแทบถูกกลืน อัญชิตาเป็นคนแรกที่รู้เรื่องของฉัน เธอขู่จะเปิดโปงบริษัทที่ฉันฟอกเงินผ่านมูลนิธิ ฉันไม่ได้ตั้งใจฆ่าเธอแต่เธอทำให้ฉันต้องทำ เขาชี้มีราด้วยนิ้วเปื้อนเลือด เธอกำลังจะทำแบบเดียวกัน มีราคลานหนีทั้งน้ำตา แต่เสียงคลิกปืนดังขึ้นข้างหลัง เธอหยุดนิ่งหัวใจเต้นแรง นายจะฆ่าฉันเหมือนเธอคนนั้นเหรอ อีธานยกปืนขึ้นแต่ก่อนที่เขาจะเหนี่ยวไก เสียงดังแหลมจากป่าด้านหลังทำให้เขาหันขวับ เสียงฝีเท้าเร่งรีบวิ่งใกล้เข้ามา เงาดำพุ่งออกจากความมืด ชายคนหนึ่งกระโดดเข้าจู่โจมอีธานเต็มแรง มีรามองเห็นใบหน้าของชายคนนั้นในแสงฟ้าผ่า มันคือลูคัส เขาชกอีธานจนปืนหล่นกระแทกพื้น ทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดกลางฝน เสียงหมัดกระทบเนื้อดังปึกๆเสียงหอบหายใจดังสลับกัน มีราวิ่งไปคว้าปืน แต่ในขณะที่เธอจับมันไว้เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง วางปืนลงมีรา เธอหันกลับไปเห็นแอนนามิลเลอร์ยืนอยู่พร้อมถือมีดในมือ ใบหน้าเธอมีรอยไหม้จากไฟแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเกลียดชัง พวกเธอทุกคนเหมือนกันแอนนาพูดเสียงแข็ง เด็กสาวหน้าใสที่คิดว่าชนะฉันได้ มีราถอยหลังทีละก้าวน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันไม่ได้ตั้งใจแอนนาฉันไม่รู้ว่าเขายังมีภรรยา โกหกแอนนาตะโกน เธอพุ่งเข้าหามีราพร้อมมีดในมือ แต่ก่อนที่มีดจะถึงตัวเสียงปืนก็ดังขึ้นหนึ่งนัด ร่างแอนนาชะงักก่อนล้มลงกับพื้น อีธานยืนถือปืนมือสั่นและสายตาเลื่อนลอย ลูคัสหันมามองเขานายมันปีศาจ อีธานมองทั้งคู่เหมือนหมดสิ้นเรี่ยวแรง ไม่มีใครเข้าใจหรอกฉันทำทุกอย่างเพราะความรัก เขาหันปืนเข้าหาตัวเอง แต่มีรากระโจนเข้าหาเขาก่อนจะได้ยิง เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง กลิ่นควันและเลือดลอยปะปนในอากาศ เมื่อเสียงเงียบลงเธอนั่งอยู่ข้างร่างอีธานที่หมดสติ ลูคัสยืนมองด้วยสายตาหนักอึ้ง เขายังหายใจอยู่เธอพูด ลูคัสพยักหน้าแต่ไม่นาน เสียงไซเรนตำรวจดังมาจากไกลๆ แสงไฟสีน้ำเงินกระพริบสะท้อนบนผิวน้ำ มีร่ามองไปยังทะเลสาบที่ตอนนี้นิ่งสงบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เจ้าหน้าที่เข้ามาในที่เกิดเหตุ พวกเขาพบศพหญิงคนหนึ่งชายสองคนบาดเจ็บสาหัส แต่ไม่มีใครพูดถึงสิ่งที่อยู่ในกล่องไม้ เอกสารภาพถ่ายและชื่อหญิงสาวอีกหลายสิบคน ทุกคนหายตัวไปในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ชื่อสุดท้ายที่ขีดไว้ในรายชื่อนั้นคือมีราดัส เธอมองเห็นมันในมือเจ้าหน้าที่และน้ำตาไหลอีกครั้ง เหมือนชะตาของเธอถูกเขียนไว้ตั้งแต่ต้น หลายวันต่อมาข่าวดังไปทั่วนิวยอร์ก นักธุรกิจใหญ่ถูกจับคดีฆาตกรรมหญิงสาวหลายราย แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครคือเหยื่อจริงใครคือผู้รอด มีราถูกพาไปให้การในฐานะพยาน แต่ในทุกคืนที่เธอหลับตาเธอยังเห็นภาพบ้านริมทะเลสาบ ได้ยินเสียงอีธานพูดเบาๆข้างหู ฉันจะกลับมาหาเธอมีรา คืนหนึ่งในอพาร์ตเมนต์ใหม่ เธอตื่นขึ้นจากฝันเหงื่อชุ่มทั่วร่าง เสียงเคาะประตูดังขึ้น3 ครั้ง ช้าหนักและเย็นเหมือนคืนแรกที่ทุกอย่างเริ่มต้น เธอลุกขึ้นช้าๆมองผ่านช่องตาแมว ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น แต่บนพื้นหน้าห้องมีซองจดหมายสีน้ำตาล เธอก้มลงเก็บเปิดออกด้วยมือสั่น ข้างในมีเพียงภาพถ่ายใบเดียว ภาพเธอนั่งอยู่ในห้องนอนเมื่อคืนนี้ และข้อความสั้นๆ เขียนด้วยหมึกสีแดง เกมยังไม่จบมีรา